สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ Hd Pixel Gamer กับ Minecraft TNT Wars นะฮะโอ้โหนี่มันวอลอะไรวะเนี่ย <laughs> สำเนียงผิดเพี้ยนนะ accent accent นี่ไม่เอามาด้วยนะเอามาแต่ความเพี้ยนล้วนๆนะโอเคในวันนี้ครับเราอยู่ในมินิเกม TNT Wars นะครับเราจะไปเล่นกันเลยดีกว่านะโอ้โห อยากได้แบบที่ไม่ค่อยวุ่นวายนะแต่รู้สึกว่าจะไม่มีนะฮะ โอ้เหลือ4วินาที ไม่ใช่4วินาทีแอมพูดเล่น ผมหมายความ ว่าเราเหลืออีก4นาที game จะจบ ไม่เป็นไรครับ4นาทีก็4นาทีนะครับต่อให้ทีมเรามีแววแพ้เยอะขนาดนี้นะ โอ้โหปืนอะไรวะเนี่ย ผมรู้จักปืนประเภทนั้นครับเดี๋ยวผมจะสร้างปืนนั้นก่อนที่เกมจะจบแล้วกันฮะแล้วเดี๋ยว ตาหน้านะผมจะไปสร้างปืนแบบปกติที่ชาวบ้านเขาทำกันฮะแต่ใน part นี้ ผมจะใช้สร้างปืนแบบนี้ก่อน เพื่ออะไรสักอย่าง <laughs> โอเคเรามาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่า ก็หลักการนับคะแนนของเกมนี้ก็คือเราจะแข่งกันเป็นทีมครับก็ มากสุดก็คือทีมละ5ครับ หลักการนับคะแนนของเกมนี้ก็คือ Q1 นะครับก็จะได้ไป1 point นะก็คือ TNT เราเนี่ยทำให้คนฝั่งนู้นเดทได้อะไรอย่างนี้นะครับก็จะรับไป1 point เต็มๆ1 point นะ หรือนะหรือด้วยนะ หรือทีมฝั่งนู้นออกนะครับก็ เราก็จะรับเช่นกันครับ1 point ครับ ก็คือต่อให้แบบเข้ามาแล้วออกเราก็ได้1 point เช่นกันครับดังนั้นไม่ต้องกลัวนะฮะว่าเข้ามาแล้วออกอะไรอย่างนี้นะ ได้อยู่ได้อยู่นะฮะโอเค ก็กันคนออกหนีนะ เรียบร้อยครับ อย่างนี้ปุ๊บที่เหลือเราก็ TNT ยัดใส่เยอะที่สุดนะครับเท่าที่จะเป็นไปได้นะ โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นขอสร้างปืนก่อนใจเย็นใจเย็นโอ้โหเยอะเยอะเยอะ โซเยอะมากนะ เฮ้ยเอาด้านบนด้านล่างเอาปุ๊บปุ๊บยัดยัดยัดโอเคครับในบาสจะเริ่มเปิดแล้วนะครับอันนี้คือเครื่องที่เอาไว้ทำการสแปมโดยเฉพาะนะฮะ ผมจะเพ่นแล้วนะ ตูม เฮ้ยโอ้โห ใจเย็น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  นี่มันจะฆ่าพวกเดียวกันเองแล้ว มีข้อเสียเล็กน้อยนะครับถ้าคุมไม่ดีนี่ฆ่ากันเองได้เลยนะฮะขอ sorry to พวกนะฮะที่ เล่นซะเอาเกือบพังเลย โอ้ my god เราเอาเป็นสวิตช์ดีกว่าเนาะเอาเป็นสวิตช์ เอาเป็นสวิตช์ดีกว่านะ <laughs> ผมว่าท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นด้วยอ้าว ผมว่าทีท่าจะไม่ดีละฝั่งนู้นน่าจะไม่เอาเป็นสวิตช์นะฮะ เอาล่ะได้ โอเค เราเอาเป็นจังหวะดีกว่าพอแล้วพอแล้วโอ้โหโอ้โหเราตายเพราะTNTตัวเองก็ถือว่าเป็นคะแนนเหมือนกันนะ ดังนั้น อย่าเดฟเพราะTNTตัวเองนะแจ๊ โอเค โอเคครับเอาให้ในระดับหนึ่งเนี่ย บูม มันก็จะระเบิดตรงนี้กันก่อนนะฮะ บูม พอเลยไปได้ก็ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐ แต่ถ้าพังปืนเราเองอย่างนี้โอ้โหเกือบตาย โอ้โหเละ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  โอ้ my goodness ผมยิงมาเป็นล้านเลยครับท่าน เฮ้ยแต่ฝั่งเราหนึ่งแต้มเนี่ยจะทวงแต้มคืนได้เปล่านะครับถามว่าทำไมเราไม่ต่อไปนะครับเราต่อไปไม่ได้นะสำหรับใครที่อยากจะต่ออะไรอย่างงี้ โอ้ยเอาไงดีล่ะ โอ้ตรงนี้มันแหวกเป็นหุบเขาเลยนะเนี่ย โอเคเราซ่อมปืนแล้วกันนะฮะ เฮ้ย what เฮ้ยผมเก็บหนึ่ง เฮ้ยมีหวังแล้วครับมีหวังบางทีผมยิงไปอาจจะฟุกโดนหนึ่งคนก็ได้ใครจะรู้ใครจะรู้ใครจะรู้ว่าเธอจะมาจากมุมไหนอยากตกอยู่ในสภาวะ ทิ้ง อะไรสักอย่างแหละครับ <laughs> โอเคในบ้านลืมชื่อ game ก็อย่าถือสากันเบยนะ นี่เห็นไหมครับเขาพยายามจะต่อไปนะแต่ว่าทำไม่ได้ รู้สึกว่าถ้าคนพยายามจะต่อก็จะ มาอยู่อีกมุมหนึ่งฮะเขาก็จะดันกลับไปหุ้ยไม่วาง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 เอาอีกคนเดียว <laughs> ทีมแพ้ครับ โอเคไม่เป็นไรครับเราได้ point มาแล้วนะ ตูมหูรัวมากรัวมาก เห็นไหมครับนี่มันคือระเบิดทำลายล้างนะฮะสุดยอดจริงๆโอเคเดี๋ยวจะไปเริ่ม map ต่อไปเลยดีกว่านะนี่แค่เป็น tutorial นะเป็น แค่ฝึกเล่นกันเท่านั้นนะจ๊ะของจริงจะนับต่อจากนี้ เอาเลย เฮ้ยนี่ไงมีคนนึงแล้วมีคนนึงเราอย่างนี้แล้วกันตรงนี้ตรงนี้ แล้ว อ๋อนี่ไงมาแล้วเริ่มแล้วครับ สองฝั่งสินะโอ้โหไกลมากเลยขออนุญาตเพิ่มช้างนิดนึงนะฮะ อย่างน้อยก็ได้จะได้เห็นตัวกันหน่อยวู creeper แม่ไม่ creeper แดงด้วย ให้มันได้อย่างนี้นะโอเคเดี๋ยวผมจะลองสร้างปืนปกติดูนะฮะไม่รู้ว่าในบาร์จะไปรอดกับการสร้างปืนปกติหรือเปล่านะเอาแล้วสแปมมาทำไมเยอะแยะ ไม่ใช่ผมหยิบมาผิด <laughs> เกือบทั้งหมดเลยนั่นแหละ โอเคอันนี้ขออนุญาต ทิ้งไปเลย อ่ะแล้วก็ watermelon แตงโมไม่ใช่ อ่ะอย่างนี้นะฮะ ปืนที่ในบาสสร้างก็อย่าถามนะว่ามีหลักการทำงานยังไงฮะในบาสก็ไม่ค่อยมั่นใจ ปืนอะไรครับนั่นนะ เดี๋ยว สำหรับใครนะที่แบบโอ้โหผมสร้างปืนไม่ค่อยเก่งเลยอะ ไม่แย่มากนะครับ game นี้นะคือผมไม่ค่อยชอบนะครับไม่ใช่แย่มากล้อเล่น <laughs> พูดผิดนะคือ game นี้คือสำหรับคนที่ไม่ถนัดการสร้างปืนเนี่ย เรามีทางเลือกให้ท่านโอ้โห วันนี้ทีวีไดเรกขอเสนอ <laughs> เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นฮะเดี๋ยวผมขอสร้างปืนนี้ก่อนฮะแล้วเดี๋ยวผมจะสอนสำหรับคนที่ ทำไม่ได้นะครับสร้างปืนไม่ได้นะฮะเราจะทำยังไงดีอะไรแบบนี้นะฮะเดี๋ยวในบาร์จะมี แนวทางนะสำหรับคนที่ สร้างปืนเองไม่ได้ แต่อยากจะเล่น game นี้นะ ก็มีวิธีนะฮะด้วยโอเคเดี๋ยวเราขอสร้างตรงนี้ก่อนนะเหมือนในบาร์สร้างมั่วนะสำหรับคนที่สร้างเป็นก็เฮ้ยเดี๋ยวไอ้วงจรงี้ไม่ใช่นะพี่ ขอโทษ <laughs> อย่าใส่ใจอะไรมากมายในบาร์ก็แค่มือไม้อะนะ ผมก็จะสร้างตามแบบแผนที่จำอยู่ในหัวได้ใครจะสแปมอะไรเยอะขนาดนี้ โอ้นี่มันฝนอะไรวะเนี่ย ผมมองผิดมันคือฝนดาวตกอู้ โอ้โหเลยมาด้วยมันเลยมาแล้วมันเลยมาแล้วโอ้ยข้าศึกบุกทุกคน ข้าศึกบุกมาแล้ว โอ้ my god คือเอาขนาดนี้นี่คือ โอ้ยฝั่งนี้ก็ไม่น้อยหน้าครับ <laughs> โอเคเราเริ่มแล้วนะ อ่ะ เหมือนปืนผมมั่วแต่ช่างครับโอเค เอานะผมถูกใช่ไหม ยิง โอ้โหปืนผม เป็นปืนไก่ไปเลยอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่มันระเบิดพีชีพ เฮ้ยเจ้าไปทำอะไร นั่นไงระเบิดผมโอ้โหตกโคตร โคตรไม่สวย <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะมาแนะนำสำหรับคนที่สร้างปืนไม่ค่อยเก่งฮะแต่ ยังอยากจะเล่น game นี้ฮะผมแนะนำทีวีไดเรกขอเสนอ shop ครับ นี่คือ shop ปืนที่ทุกคนจะเลือกสรรได้มากมายนะซึ่งในบาสวันนี้จะนำเสนอปืนอันสุดยิ่งใหญ่ฮะที่ในบาสได้พบเจอและชื่นชอบมากๆเลยนะอุ๊ยเอ้าเฮ้ยในบาสล่วงมาได้ยังไง ไอโซงงโอเคไม่เป็นไรนะฮะ ขึ้นก่อน อ่ะ ประมาณตรงกลาง ขอดูก่อนนะว่ามันจะไม่มีมอแล้วซูม โอ้มันลงมาโดนปืนผมไหมเนี่ย ที่ในบาสกลัวที่สุดคือลงมาหาปืนนะฮะโอเคเริ่มเลย shop ปืนที่ในบาสจะเล่นก็คือ ปืนไหนวะลืมเดี๋ยวสักครู่นะ นี่คือปืนที่ในบาสจะสั่งซื้อมาโอเคเราจะเริ่มเปิดฉากเลยนะ ดูนะครับปืนนี้เราจะไม่อ้างอิงสรรพคุณจนกว่าจะได้ใช้ นี่เห็นไหมครับการสแปมอันมหาศาลซึ่งจะฆ่าคนใช้ นี่ยังโกงกว่าอีกนะครับโอ้โห ผมขอออกจากวงจรนี้ก่อนเลยครับเดี๋ยวในบาสจะตายซะก่อนนะ นี่โกงกว่า ใครว่าปืนฝั่งนู้นโกงแล้วครับท่านผู้ชม ไอ้ปืนฝั่งนี้ไม่รู้มันเอาอะไรมานะฮะ นี่แหละครับ ความเทพทูของปืน400 คอนนะโหดมากนะ หุ้ยเราได้มา1 point แล้วนี่นาแล้วก็เสียไป1 point นะครับจากเพื่อนร่วมทีมที่เดทจากปืนตัวเองนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไร โอ้โห คือปืนนี้ก็จะยิงไปเรื่อยๆนะครับส่วนเราก็ไปสร้างปืนอื่นดีกว่าไหม ผมมันจะโหดไปขนาดไหนวะเนี่ย ทำเอาผมไม่กล้าไปนั่นเลยนะเนี่ย อ้าวมีคนใช้ speed ครับโอเค วิแล้วก็โดนคิว เย้ โดนเราคิวไปหนึ่งครับสุดยอด อุ้ยโดนเราคิวไปหนึ่งเย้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 เดี๋ยวเรา ตอนนี้แต้มมาสู่ทีมเราแล้วครับโอเคครับสำหรับใครที่อยากรู้ปืนนี้สร้างไงฮะเดี๋ยวในบาสเดินวนให้ดูนะ อุ้ยได้อีกหนึ่งโอ้โหโคตรโฉด โอ้แม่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 สุดยอดจริงๆนะฮะในบาร์นี่บอกเลยว่าออกแบบปืนนี้ สเมื่อไหร่นะ ปืนซื้อนี่มันแจ่มแมวจริงนะสะดวกสบายนะโอ้โห แต่สำหรับคนที่บอกว่าพี่เราจะเอาคอนมาจากไหนครับก็อย่างที่ผมอยู่ใน map แรกๆก็คือเราก็ต้องไปถ้า kill player ได้ใน map นะครับเราก็จะได้มา10 คอนครับแล้วก็ถ้าเล่นใน game ก็อาจจะได้ประมาณสัก30 คอนนะคือเล่นไปเรื่อยๆก็ได้แหละนะ โอเคระหว่างนั้นเราก็มาสร้างปืนตรงนี้ดีกว่า เหมือนลูกกระสุนจะหมดแล้วนะเนี่ย หมดยังยังไม่หมดนะโหยังเรื่อยๆเลยนะฮะในบาร์ก็ น้อยหน้าไม่ได้แล้วนะ ผมขอสร้างปืน original เลยกันครับท่านผู้ชมอย่าคิดว่าในบาร์จะกากอะไรมากมายนะแต่คือมันคือเรื่องจริง <laughs> อ่ะ เอ้าวางผิด อ่ะ อย่างนี้อ่ะแล้วก็ ปึ๊บ ปึ๊บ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  โหยังบึ้มรัวๆเลย ทำงานดีมากเลยครับโอ้โห400คอนนี้บอกเลยว่าคุ้มสุดๆ โอเคแล้วก็ water this is the water หมดแล้ว ยังไม่หมดครับคือ TNT นี่มันแผ่สวยมากเลยอะ โอเค เดี๋ยวในบาร์สร้างก่อน <laughs> โอ้ my goodness อึ๊บ รู้สึกอันนี้มันจะไกลมากเลยครับ ไกลมากดูจากสภาพแล้ว วิเวลาใกล้หมดแล้วโอ้โหรีบสร้างปืนแป๊บ สร้างปืนแป๊บสร้างปืนแป๊บเวลากันจะหมดแล้ว water water เอา water มา water this is water อ่ะแล้วก็ นี่ สองอันครับสองอันอึ๊บโอเค อ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยอ่ะ เอางี้แล้วกันนะครับโอเคเริ่ม เพนเดี๋ยวตายเพราะ TNT ตัวเองนั่นแหละโอ้โห สุดยอดครับใจกลาง <laughs> ถึงแค่ใจกลางเหรอเนี่ย สงสัยรีบระเบิดไปนิดนึงนะฮะโอเคงั้นไม่เป็นไร เอาต่อเลยตึ๊ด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 โอเคประมาณนี้ โอ้ เอาเกือบตายเลยนะเนี่ยไม่ใช่เขาเกือบตายเราเกือบตาย รู้สึกจะไกลมากเกินไปแล้วนะเนี่ย โอเคสงสัยไกลไปครับ ไม่ใช่ไกลไปยังไม่พอนะเนี่ยเอาจริงๆ เอางี้อย่างนี้เลยแล้วกัน เราต้องใช้หลายๆช่องทาง อย่างนี้นะฮะ ปึ๊บ <laughs> อย่างนี้มันจะพอถึงไหมน่าจะถึงไหมครับผมอยากให้มันถึงมากเลย ลองดูแล้วกันครับว่ามันจะได้ถึงไหนถึงไหนถึงกันแล้วกัน ฮึบ โอ้ สุดยอด ปืนลบล้างปืน ท่าน <laughs> ผู้ชมเคยเห็นอะไรอย่างนี้ไหมครับผมยังไม่เคยเห็นเลย ปืนที่ลบล้างปืนตัวเองได้เนี่ย มันโหดจริงๆเอ้ยเดี๋ยวใจเย็น โอ้รู้สึกปืนที่มีประสิทธิภาพเนี่ยมีอยู่ปืนเดียวนะในณจุดๆนี้นี่อุ้ยคิวอีกหนึ่งแล้ว โอ้400นี่ถือว่าคุ้มมากเลยนะ โอเค แต่รู้สึกแบบนี้จะค่อนข้างไกลไปนิดนึงครับ skill การสร้างผมนี้มัน ใช้ในแบบนี้ไม่ค่อย work นะ แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว map ต่อไปเดี๋ยว map นี้เราแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะโอเควันนะจ๊ะ แล้วจะระเบิดขนาดนี้นะ อู้ได้อีกแล้วหนึ่งเหรอ โอ้ สุดยอด เยี่ยม โอเคเรามากันต่อดีกว่า map ต่อไปนะฮะนายบาสจะอยากได้ map ใกล้ๆมากเลยเฮ้ยอันนี้ประมาณ4คนน่าจะไหว เอ้ย map นี้ค่อยใช้ได้หน่อยนะครับไม่ไกลเกินตัวโอ้โห map เมื่อกี้นี่ไกลสุดขอบฟ้าใส่ฝน เดี๋ยว มา เฮ้ยแต่พานี้นี่ในบาสอยากจะลองเล่นปืนมากเลยนะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับว่ามันมี shop ปืนไหนอีกนะ เฮ้ยมันมีมินิด้วยแฮะผมขอลองนะกันนะฮะท่านผู้ชม เราจะต้องเป็น คนทดลองสิ่งต่างๆนะจ๊ะ โอ้โหโอ้โห โอ้ my god เฮ้ย เล่นอะไรนี่ โอ้โหนี่มันนักสแปมชัดๆผมย้ายชั้นบนแล้วขึ้นชั้นบนครับเราต้องขึ้นชั้นบนฮึบเอาเฮ้ยล่วงโดดยังแป๊กเลยชั้นโอ้ไอเขาแป๊บไอเขาแป๊บตอนนี้ point เฮ้ยฝั่งสีน้ำเงินได้ point ไปแล้วเหรอ แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว เอาล่วงอีกแล้วครับ เอาเพิ่มขึ้นมาอีกโอ้โหเพิ่มเยอะมาก คือตอนนี้ผมอยากหาวิธีขึ้นไปด้านบนหรือว่าสิ้นสุดข้างบนแค่ตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้ต้องขึ้นแล้วครับ อุ้ยโอ้โหเราเกือบเดทเพราะปืนเขาแน่ๆคือเราไม่โดนผมเดาว่าน่าจะไม่โดน damage ของปืนเพื่อนหรอกครับแต่ว่า น่าจะโดน damage ของพวกของ TNT นี่แหละ อะไรเดี๋ยวผมพูดอะไรชักงงเอง เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วให้มันได้อย่างนี้ ห้องนี้โอเคหน่อยนะครับเราจะได้สร้างปืนได้เดี๋ยวผมจะสร้างปืนไว้2ปืนนะครับคือปืนซื้อกับ ปืนของตัวผมเอง โอเคมาปืนไหนดีอะ เราลองของถูกๆด้วยมินิละกันนะฮะ โหนี่ขนาดมินิผมว่ามันยังเท่กว่าปืนผมอีกนะเนี่ย โอ้โหได้ดูหรูอะ โอ้โหสุดยอดอะ โหโคตรแจ่มอะครับ แม่ โหถ้าอีกสักปืนยิงตรงกลางแล้วก็โอ้โหแจ่มแมวจริงเลยครับโอ้โหในบ้านขออีกปืนหนึ่งได้ไหมเนี่ยโอเคมาเดี๋ยวเราสร้างเองบ้างดีกว่านะ อีกสักครั้งหนึ่งนะฮะแล้วที่เหลือก็สร้างกันสร้างก่อน มา วิได้อยู่เนี่ยมีผลกระทบต่อคนนั้นครับฝั่งนู้น โอ้ฝั่งนู้นเอาพอยเพียบเลยครับ งานงอกแล้วงานงอกแล้ว ขอเล่งก่อนฮะประมาณตรงนี้ ตอนนี้เราจะต้องเรียก point ด้วยมินินะครับมินิ เราเอามินิมา2ลำ มา ผานี้ในบาร์ไม่ทรงไม่สร้างและปืน นั่นแหละเอามา1 kill 1แต้มนะครับ โอเค อ่ะ2ปืน โอ้ยมันยังไม่อีกเหรอเฮ้ย ในบ้าน <laughs> ชักติดใจ shop แล้วนะจ๊ะ อันนี้คืออะไรอ่ะลองดู อู้ท่านผู้ชมครับรู้ไหมว่าบางทีปืนอาจจะพังได้นะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวชัดเจนหนี โอ้ my god เอือ ในบาร์เล่นเล่นมากไปหน่อย <laughs> ตายเพราะปืนตัวเองครับท่านผู้ชม พอยก็เกลี้ยง โอ้ โคตรจบสิ้นเลยนะเนี่ยโอ้โหนี่คือข้อเสียของการใช้ปืนมากเกินไปนะครับถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะ นี่ปืนพังหมดเลยนะเนี่ยไม่ เฮ้ยโอ้โห อ๋อไม่ไหวแล้วนะฮะในบาร์จะต้องใช้ไม้ตายสุดท้ายแล้ว นั่นก็คือการใช้ pattern ปืนสิ้นคิดนะฮะในบาร์ขอตั้งชื่อว่า pattern ปืนสิ้นคิด เพราะในบาร์ใช้ทีไรหมายถึงสถานการณ์สิ้นคิดทุกรอบนะครับก็คือปืนสแปมนั่นเองนะจ๊ะโอเคมาขึ้นเลยแล้วกัน เอ้า ขึ้นขึ้นขึ้นจ้า ทุกคนไม่ต้องบอกนะครับว่าในบาร์กากจังนะ เพราะกากอยู่แล้วครับ <laughs> โอเคนะเอ้ยเดี๋ยวอันนี้อะไรโอ้โหความแหลกไม่เคยปราณีใครจริงๆครับขนาดคนที่โชคร้ายอย่างในบาร์ยังต้องมาพลาดอย่างนี้หรือ โอเค อันนี้ไม่เรียกโชคร้ายอันนี้ไม่เรียกว่าไม่ดูตามาตาเรือนะ <laughs> ทำคนด้านล่างเดือดร้อนไปด้วยเลยนี่ โอเคมาขึ้นมาแล้ว ที่ขุด ยังไง อู้ยังก็เล่นแบบไต่กำแพง ผมลองคาดเดาวงจรก่อนนะครับเพื่อ เราจะซ่อม ไม่ได้แฮะ เหมือนพังไปเยอะเลยนะเนี่ย พังไปเยอะอยู่นะเนี่ย แต่ตรงนี้ผมว่าน่าจะนี่ไง เดี๋ยวผมขอลองเดานะครับวงจรน่าจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็อยู่ไหน เราเอา repeater มาครับ comparator พูดผิดนะครับขออภัย โอ้สแปมเป็นว่าเล่นเลยนะเนี่ย นี่ยิงทะลุไปเลยนะเนี่ย เออเนี่ยได้อยู่ ไอ้ปืนสแปมรูปแบบนี้ผมว่าผมจำได้หน้าตามันคุ้นๆเหมือนผมเคยเห็นที่ไหน เดี๋ยวมันจะยิงขนาดนี้เลยเหรอใจเย็นใจเย็นใจเย็น นี่กล่าวไว้ไม่ตั้งตัวเลยนะไอ้ฝั่งนู้นนี่มันโหดมันโหดเกินไปแล้ว ดูดิครับดู เขาทำ ทำไมถึงทำอย่างนี้ได้ ปืนผมอ่อนไปเลยนะเนี่ย โอเคแต่ผมว่า ก็โดนเขายิงอีกแล้วแฮะ โอ้ เฮ้ยปืนพังปืนพังไอ้ เล่นงี้เอาหัวร้อนเกมมิ่งเลยนะฮะในบาส โอ้สแปมงี้เราจะปานี้พวกเขาไม่ได้แล้วครับ โอ้โหอะไรวะเนี่ย ในบาสช็อกเลย โอ้ my god เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โลกเปลี่ยนแปลงไปแล้วเหรอระบบการปกครองยังเหมือนเดิมนะ ทำไมมันเละอย่างนี้ล่ะ โอ้เละมากครับท่านผู้ชม อันนี้ต้องทุบทิ้งแล้ว โอเค อ่ะแล้วก็วิธีเดิมเลยครับ เอา redstone มาปึ๊บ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  อ่ะมาแล้วก็ repeater repeater ด่วนๆเลย repeater ไม่ใช่ repeater comparator นะฮะต้องใช้ comparator comparator นี่คือเจ้าแห่งการสแปมนะครับในบาร์การันตีแล้ว โอเคแล้วก็ TNT เยอะที่สุด มาเยอะที่สุดเร็ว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 เราต้องแข่งกับเวลาเพราะฝั่งนู้นสแปมปืนได้ครับ1 2 3 3 3 4 4 5 5 6 6โอเค เขียนต้องการอีกชุดหนึ่งครับ เอามาเยอะที่สุดปึ๊บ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 โอเคพอ มา อย่าโอเคเรียบร้อยนะฮะ โอเคฮึบ นี่มันนักสแปมชัดๆเลยเนี่ย ตอนนี้โลกนี้อยู่ยากนะท่านผู้ชม โอเค ในบาร์จะต้องทำตรงนี้อีกเครื่องหนึ่ง ทำตรงนี้เครื่องหนึ่งครับ เหมือนฝั่งนู้นนี่ไม่ค่อยเทสเลยนะเนี่ย โอเคแล้ว เอ้ยฝั่งเรา เสียอีกหนึ่งแต้ม โอเค เย้ได้ไปหนึ่งเย้ได้หนึ่งแล้วครับโอ้โหกว่าได้หนึ่ง kill นะครับดีใจ so good โอเค เสียงที่ เพื่อความรวดเร็วในการสแปมนะครับเราจะ ใส่ไปให้หมดเลยเอาให้หมดเอาให้หมด บางทีปืนเล็กๆก็อันตรายได้นะครับถ้าเรามี TNT ไม่จำกัดโอ้โหได้อีกหนึ่ง kill ครับ ตอนนี้สำคัญมากเลยเราจำเป็นจะต้อง กู้แต้มคืนกู้หน้าอุ้ยได้อีกหนึ่ง โอเค ขออีกหนึ่งปืนแล้วกัน โอเคครับเดี๋ยวจะแหลกไปมากกว่านี้ครับเอาแค่2ปืนพอ โอ้โห นี่เขาไม่มีที่โดดออกมาเลยนะเนี่ย <laughs> แต้มเท่ากันแล้วครับท่านผู้ชม วิมีคนนึงหนีรอดมาได้ครับ วิพอแล้วพอแล้วพอแล้วปืนนี้พอแล้วพอแล้ว โอ้จะเยอะไปแล้วครับ โอเค เอ้า เขาบอกว่า server restart in 10 วินาที เอ้า restart ซะงั้น อ๋อ game end แล้วครับ อ่ะ game over เหรอ หึ game over มัน หมายความว่าไงเนี่ย ผมอาจจะไม่ได้ช่างสังเกตเอ้ยผมอาจจะไม่ทันสังเกตนะครับเกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะเมื่อกี้แต่ก็เอาเป็นว่าคะแนนเรานำในช่วงสุดท้ายได้นะครับแต่อาจจะช้าไปหน่อยโอเคครับก็สำหรับ part นี้นะใครชอบอย่าลืมกด like subscribe ด้วยนะครับถ้าดีอย่าลืมโชว์นี่ผมปาไป26นาทีเหรอเนี่ยเพลินเกินโอเคก็ มันสแปม <laughs> อันนี้รูปแบบสแปมที่เขานิยมใช้กันมากแต่อย่าไปใช้มากนะครับ <laughs> ในบาร์นี่ไม่น่าพูดเลยนะเนี่ย คือปืนนี้ครับมันจะส่งผลให้ lag ต่อเซิร์ฟเวอร์มากเลยครับก็ แต่จริงๆเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่ห้ามไว้นะแต่ว่า คือไอเนี่ยมันจะส่งผลเสียต่อตัวเราถ้าเราใช้เยอะตรงที่ว่า ถ้าเราใช้ปืนนี้เยอะเนี่ยหนึ่งถ้าคอมเราไม่แรงเราจะหลุดเองสองคือเซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่น อาจจะ restart ได้ครับหรือว่าเมื่อกี้มันเป็นเพราะปืนอย่างงี้วะไม่ใช่ไม่น่าใช่นะฮะ โอเคสำหรับนี้นะใครชอบอย่าลืมกด like สวัสดีครับอุ้ยมันอะไรวะเนี่ย โอ้ my god โอ้โห สวัสดีครับ